บริษัทรุ่งศิลป์การพิมพ์ 1977 จำกัด ได้จัดพิธีตักบาตรพระ 129 รูป ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พุทธศักราช 2569 โดยมีคุณอภิชาติ จิวัชรานุกูล เป็นประธานฝ่ายฆราวาส นำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ อีกทั้งยังได้รับความเมตตาจากพระวิเทศภาวนาจารย์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์ นำคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ เพื่อสร้างความเป็นสิริมงคล โดยบรรยากาศภายในงาน มีคณะผู้บริหาร และพนักงานต่างมาร่วมงานบุญอย่างพร้อมเพรียง เพื่อร่วมสั่งสมบุญใหญ่ และสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ พร้อมทั้งร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายต่างๆ ดังนี้ โดยคุณนิภาพันธ์ จิวัชรานุกูล นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นภาษาบาลี ทางด้านคุณณัฐพลพงศ์ จิวัชรานุกูล นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นภาษาไทย จากนั้นคุณรจนา จิวัชรานุกูล นำกล่าวคำถวายไทยธรรมเป็นภาษาบาลี และคุณสุกัญญาทองใหญ่ณอยุธยา นำกล่าวคำถวายไทยธรรมเป็นภาษาไทย หลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมคณะเจ้าภาพได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมกันใส่บาตรแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่เป็นสังฆทาน ซึ่งการตักบาตรในครั้งนี้มีอานิสงส์มหาศาล เพราะบุญนี้จะไปตัดรอนวิบากกรรมเก่า และเชื่อมสายบุญใหม่ให้สมบัติทั้งหลายไหลมาเทมาสำหรับอาหารบิณฑบาตและข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จากพิธีตักบาตรในครั้งนี้ ส่วนหนึ่งจะถูกรวบรวมเพื่อจัดส่งไปถวายแด่คณะสงฆ์ 323 วัด ในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่อง เพื่อสนับสนุนและเป็นกำลังใจ ให้แด่พระภิกษุสามเณรที่ปฏิบัติศาสนกิจในพื้นที่เสี่ยงภัยมาอย่างยาวนาน นอกจากนี้สิ่งของส่วนหนึ่ง ยังจะถูกนำไปบรรจุเป็นชุดถุงยังชีพ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ต่างๆ ที่กำลังได้รับความเดือดร้อน เป็นการส่งต่อความปรารถนาดีจากใจผู้บริหารและพนักงานบริษัทรุ่งศิลป์การพิมพ์ 1977 จำกัด กิจกรรมครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเสริมสร้างสิริมงคลให้แก่ชีวิตและองค์กร แต่ยังเป็นภาพลักษณ์แห่งความสามัคคีที่แปลเปลี่ยนพลังศรัทธาของชาวพุทธ ให้เป็นพลังแห่งการแบ่งปัน โดยคุณปานทอง เหลืองสีทองสุข ได้เล่าถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานตักบาตร เราไปรับฟังบทสัมภาษณ์นี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็ทางผู้บริหารนะคะมีนโยบายมีความตั้งใจอยากให้พนักงานทุกคนได้มีส่วนได้เข้าร่วมทำบุญนะคะประจำปีของบริษัทค่ะแล้วก็เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับบริษัทแล้วก็ตัวพนักงานด้วยค่ะหวังว่าการจัดกิจกรรมทำบุญใส่บาตรตรงนี้ค่ะข้าวของที่พนักงานและก็ผู้บริหาร ได้นำมาใส่บาตรจะเป็นประโยชน์เอาไปใช้ให้กับผู้ที่ประสบภัยได้ใช้สิ่งของเหล่านี้เพื่อบรรเทาความยากลำบากที่ได้เกิดการประสบภัยตรงนี้ค่ะก็รู้สึกว่า นานทีปีหนนะคะเรามีโอกาสได้ทำบุญใหญ่ ที่มีพระสงฆ์มาร่วมให้เราได้ใส่บาตรถึง129รูปค่ะก็เป็นบุญใหญ่ที่พนักงานมีโอกาสโชคดีที่ผู้บริหารนำบุญตรงนี้มาให้พนักงานได้ร่วมทำบุญค่ะความเลื่อมใสของพนักงานต่อพระสงฆ์ที่ปฏิบัติเดินทางมาจากที่ไกลๆอะค่ะมาให้พนักงานได้ใส่บาตรแล้วทีมงานก็จัดพิธีได้อย่างดีค่ะมีการให้เราสำรวมรวมจิตนั่งสมาธิเพื่อ ให้ระลึกถึงการทำบุญที่ได้ประโยชน์มากที่สุดค่ะ